เอาละฮะ สวัสดีฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่ Gamer นะฮะ กับเกม night crows night crows นะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันใน dungeon นะครับ ไม่ใช่ dungeon ปาร์ตี้สิสวัสดี <laughs> dungeon กิจกรรมนะฮะ เป็นกิจกรรมริมแม่น้ำแห่ง อิสรภาพแห่งการโบยบินนะ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นหนึ่งนะ วันนี้จะมาบอกวิธีการที่แบบว่าเราจะลงหาเจ้าสิ่งนี้นะ ขนนะครับ ขน แห่งการโบยบินนะ ได้เยอะที่สุดนะครับ และคุ้มที่สุดนะครับ คือลงชั้นหนึ่งนะ เพื่อนๆอาจจะไปลงชั้น2 3 4 5 6เนี่ย ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับ มันได้ทองเยอะได้ EP เยอะใช่ครับ แต่ว่าปัจจัยการลงกิจกรรมหลักอันนี้ก็คือการหาขนนะ เพื่อเอามาทำอะไรนะครับ ขนนะฮะเอามาตรงนี้นะ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงคำว่าสร้างนะครับ แล้วการสร้างทั่วไปนะครับ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้ นะฮะเพื่อนๆจะเห็นไหมตรงนี้นี่นี่นี่ไหนนะเดี๋ยวนะอ่ะนี่นะครับ เราจะเอามาแลกเจ้าสิ่งนี้นะนี่ ขนนกแห่งการโบยบินนะครับ นี่มันจะมีของมาให้เราแลกมากเลือกเลยนี่ ตานะครับ ตาเปลี่ยนอาชีพนะ ประมาณ1อัน ต่อเซิร์ฟนะครับ แล้วก็อันนี้1อันต่อเซิร์ฟ1อันต่อเซิร์ฟดูนะ อันนี้รายสัปดาห์5อันนะครับ ใช้ประมาณ10อันนะครับ แล้วก็อันนี้25อันต่อสัปดาห์นะ คือรวยเลยไป craft แบบของฟ้าได้เลยคู่กันอันนี้นะครับ แล้วก็ใบพา5ใบนะครับ ใช้อันละ15อันนะครับ แล้วก็ตาเปลี่ยนอาชีพนะ12 10อันต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งอันนี้คือดีมากเลยนะ คือเพื่อนๆต้อง craft นะอันเนี้ย ต่อสัปดาห์นะ อันนี้ต่อเซิร์ฟเอาไป craft ที่หลังได้นะครับ ส่วนอันนี้รายวันนะครับ ต่อเซิร์ฟเวอร์รายวันนะ อันนี้เราต้อง craft นะ มันใช้4อันนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าตอนนี้ผมเก็บ เจ้าขนนกแห่งปัญญาขนนกเนี่ยได้กี่อันแล้วนะครับ มาดูครับ ตอนนี้ผมเหลือน้อยกว่า1นาทีนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลกันว่าภายใน2ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ผมฟาร์มคนเดียวเนี่ย ในชั้นหนึ่งเนี่ยผมได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้คือชั้นหนึ่งนะ เราจะลงชั้นที่มันจบบอลไวที่สุดนะทำไมเพื่อนๆบอกเฮ้ยทำไม แซมมี่มึงฟาร์มไวจังวะ NPC นะฮะขายของทำไมฟาร์มมอนไวจังนะฮะ มาดูนี่ฮะ จะไม่ฟาร์มไวได้ไงครับ ผม damage ทักษะ170นะ ขยาย damage ทักษะ1%นะทุกคนนะ เรื่องตีมอนชั้นหนึ่งเนี่ยมอน35เนี่ยผมตีแบบ skill ทีสองทีมันก็แตกแล้ว <laughs> ทีสองทีมันก็ตายแล้วนะนะครับอ่ะทีเดียวนึงอาจจะไม่ตายนะ แต่ถ้าเกิดว่าติด critical true damage เนี่ยอาจจะทีเดียวตายนะครับ อันนี้เรามา เก็บมอนก่อน ให้ครบ800ตัวนะโอเคตีไปก่อนครับโอเคปล่อยมันตีไปครับ เดี๋ยวมันจะไปแย่งมอนเพื่อนเขาเดี๋ยวผมย้ายที่ก่อน ย้ายแน่ก่อนนะครับ มีคนไหมตรงนี้ ไม่มีนะโอเค ผมจะตีคนเดียวเลย มาอธิบายกันครับเสียงเกมดังไหมไม่ดังเนาะนะฮะ damage ทักษะผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ170นะทุกคนคือแบบ เวอร์วังอลังการ damage อาวุธอยู่ที่1ถึง55นะเพราะว่าผมรีพลังเวทได้ damage อาวุธมานะครับ ก็ damage ทักษะเนี่ยคือสายเวทเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเพื่อนๆคงจะรู้ดีกันนะคือ เป็นอาชีพที่ skill แรงที่สุดในบรรดา ตัวของ night crows ในข่าวนี้แล้วนะฮะ ถ้าเล่นสายปัดเปลืองเนี่ยนะครับมันจะเป็น damage ที่แบบแรงมาก DPS คือแรงเวอร์วังอลังการแรงที่สุดในเกมแล้วนะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบฟาร์มไวมากที่สุดนะ โอเคมาดูกันเดี๋ยวนอกเรื่องนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะนานนะโอเคมาดูกันว่าผมได้ผลประกอบการเท่าไหร่นะตอนนี้ ได้มาทั้งหมด53ลูกนะ ได้มาทั้งหมด53ลูกเดี๋ยวผมแคปไว้ก่อนนะไว้เผื่อแบบทำคลิปนะ นี่ครับ53ลูกเผื่อไปทำหน้าปกนะนี่ครับทั้งหมด53ลูกนะครับ ถามว่าทำไมมันได้เยอะจังนะผมเล่นคนเดียวนะผมลงคนเดียวนะแล้วผมก็ไม่ได้กด buff อะไรนอกจากเนี่ยยาขวดฟ้าเนี่ยตีไวนะครับ ตีไวขึ้นแล้วก็ skill แรงขึ้นนะแค่นั้นเองผมมาได้ทั้งหมด53เม็ดนะ ก็นี่ฮะผมก็จะมา craft อันนี้ก่อนเลยแล้ววันเดี๋ยวผมรับของกิวก่อน มีใครได้ของสมบัติมาโอเคนี่ ไปที่กิจกรรมครับสิ่งที่ผมจะ craft รายวันก็คือนี่ครับ อ๋อตัวทีมันอยู่ที่ทั่วไปกิจกรรมนะครับแล้วก็นี่อันนี้นะ นั่นก็คือใบนี้ครับเครื่องรางนะ damage พื้นฐานนะ damage พื้นฐานนี่ก็คือนี่ damage พื้นฐาน2หน่วยนะครับอายุการใช้งานคือ28วันนะครึ่งชั่วโมง รายวัน ก็ใช้ประมาณ8เม็ด แต่ถามว่าดีไหมก็ดี คือเราสร้างได้อยู่แล้วนะผมก็จะสร้างไปเลย มันใช้12เม็ดผมก็จะเหลืออยู่48ก็เท่ากับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ย2ชั่วโมงเนี่ยผม craft ได้วันละ50เม็ดเนี่ย ถ้าผมตีได้50เม็ดเนี่ย2วันเนี่ยผมสามารถ craft อันนี้ได้แล้วทุกคนนะ <laughs> 2วันนี้ผมสามารถ craft ตาเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะทุกคนนะ ตาเปลี่ยนอาชีพแล้วก็ไล่ลงมาเลยอันนี้1อัน30อัน40อันนะครับอันนี้ก็10อันง่ายๆอันนี้รายสัปดาห์เดี๋ยวเราไป craft วันสุดท้ายได้นะนี่ก็ต่อเซิร์ฟนะอันนี้ต่อเซิร์ฟนี่เราจะไอ้นี่นะทุกคนนะเราจะแบบว่ายังไงอะ craft ให้น้อยที่สุดนะ ต่อเซิร์ฟคือเราจะ craft ให้น้อยที่สุดนะเราจะ craft อันนี้ก่อนเลยครับรายวัน นี่สร้างไปเลยครับ3อันไม่มีครั้งสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่นะทุกคนนะมันใช้ร่วมกันแต่ว่า มันไม่มี นะครับเมื่อ craft อันนี้แล้วคุ้มสุดนะครับเรา craft ต่อไปนี่ก็คือ10ชิ้นต่อสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์ก็คืออันนี้นะตาเปลี่ยนอาชีพนะเราก็จะ craft ไปเลย10เม็ดนะทุกคนนะ ปึ๊บ10เม็ดใช้ไป40ลูกนะไปเลยครับ ปึ๊บปั๊ม2สัปดาห์เราจะได้อยู่ที่ประมาณ40 20ตานะเปลี่ยนอาชีพนะมันคือการเร่งการเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาส2และคลาส3นะทุกคนเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะต่อไปนะพรุ่งนี้ผมก็จะ craft อะไรนี่ครับ dungeon นะครับชาร์จเวลา อาซาร่านะอีกอันนี้อันใช้อัน10นะ ก็5อันนะครับผมจะใช้อยู่50ลูกก็ตกแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมจะ craft อันนี้ได้สบายๆเลยนะก็แล้วแต่ว่ามันจะ drop มาก drop น้อยนะแต่ว่าการันตีเลยคือว่าภายใน อาทิตย์เนี้ย <laughs> นะครับถ้ามันอยู่ทรงๆนี้นะภายในอาทิตย์นี้ผมอาจจะแบบว่า craft ไอ้พวกเนี้ยได้หมดทุกอย่างเลยครับแล้วก็เอาเก็บเอาไอ้ขนนกแห่งการโบยบินเนี่ยมา craft เฉพาะแค่รายสัปดาห์อย่างเดียวนะแล้วก็รอ craft อันนี้ครับตามเปลี่ยนอาชีพนะอาทิตย์หน้านะครับ นอกนั้นคือแบบได้หมดเลย <laughs> และส่วนนี้พาไปรัดนี่สำคัญนะ เดี๋ยวผมต้องมา craft พวกนี้นะ แต่ว่าผมจะ craft ไอ้พวกของที่เป็นแบบว่า รายสัปดาห์ไปก่อนนะทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้อ๋ออย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมลืมบอกไปอธิบายเรื่องการไปลงนะฮะ ก็ ใครที่เล่น mage นะ เล่น damage เล่นธนู damage แรงๆนะ แนะนำครับว่าชั้นหนึ่งนะ คือฟาร์มง่ายสุดแล้ว bot อาจจะเยอะนะครับ แต่ว่าไอ้พวก bot ตอกต่อยอะทุกคนพูดง่ายๆ bot ตอกต่อยอะมันฟาร์มไม่ทันเราหรอกครับ มันจบบอลไม่ทันเราเราจบบอลไวกว่ามันนะ อย่างเช่นผมเนี่ย skill ทีสองทีมอนก็ตายแล้ว skill ทีหนึ่งตีทักทีสองทีก็แตกแล้วนะก็สบายฮะ ผมก็เก็บได้เยอะประมาณนี้แหละครับ50เมตรขึ้นนะ ก็สบายๆนะ แบบว่าเมื่อกี้ตอนแรกอะที่มันเก็บได้น้อยเพราะว่ามันมีคนมาฟาร์มอยู่ข้างผมก็ไม่ได้ถือสาอะไร เพราะว่าผมไม่ได้เปิดเป็นแบบหมดมารยาทนะ ผมก็ last shot มอนเขาสบาย <laughs> ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบหอกคลาสสองธนูคลาสสองคือธนูเนี่ยมันไวก็จริงนะ แต่ว่ามันช้า skill มันไวอะมันรีด damage ได้เรื่อยๆนะธนูแต่ว่ามันไม่เหมือน mage นะ mage มัน damage โบบาย <laughs> skill อาจจะช้ากว่าธนูนะแต่ว่ามันแรงกว่าเยอะเลยนะครับ skill mage แรงกว่าเยอะมันเป็นเหตุผลที่ว่า mage นั้นมันฟาร์มไวกว่าธนู ถึงแม้ว่า skill มันจะช้ากว่า mage ช้ากว่าธนู รีด damage DPS แบบตีธรรมดาอาจจะช้ากว่าธนูนะ แต่ว่าเรื่อง DPS ของ skill เนี่ย mage กินขาดนะทุกคน แล้วเมื่อเปลี่ยนเป็นคลาส3ไปเนี่ยก็ เป็น mage อีกเหมือนกันนะครับที่จะฟาร์มไวสุดในเกมนะครับ แล้วก็เป็น skill mage นะที่เป็น skill หมู่ก็จะฟาร์มไวสุดในเกมนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมนะชั้นหนึ่งนะให้ทุกคนฟาร์มชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งจะได้เยอะสุดนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับชั้นอื่นเนี่ยอาจจะได้ EXP เยอะเพื่อนๆอาจจะไปฟาร์มคนเดียวไม่หวังไอ้นี่นะไม่หวังเหรียญอันนี้เพื่อนๆคิดว่าภายใน 14 วันเนี่ยไอเหรียญเนี่ยไอขนเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยเพื่อนๆเก็บทันนะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะผมแนะนำว่า ช่วงแรกๆเนี่ยให้เพื่อนๆมาลงชั้นหนึ่งก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆ craft ครบแล้วนะครับให้ไปลงชั้น 2 3 4 5 6 ได้เลยนะ2 3 4 5เนี่ยไปลงต่อได้เลยเมื่อเพื่อนๆเก็บเหรียญครบแล้วนะเก็บไอ้พวกขนเนี่ยครบแล้วแล้วก็เพื่อนๆเอาไปทำอะไรจนครบหมดแล้วนะเพื่อนๆก็ไปฟาร์มเก็บเลเวลนะอันนี้คือเป็น dungeon EXP level ดีๆนี่เองนะฮะคือแบบ EXP แบบเลเวลพุ่งกระจายนะครับทั้งเงินทั้ง EXP ทั้งเงินทั้ง EXP นะก็มาฟาร์มกันได้นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันบ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ